ทางไหนก่อน
ทางนี้
เฮ็ดทางมันดีๆเออ บ่ตอดดอก มันบ่ได้ตีกันมันบ่ตอด ถ้ามันตีกันมันจังตอด
ขั้นเทพเลยบ่เนี่ยหึ
เออนั่นน่ะง่ายนะมันนั่นน่ะ มือน้ำรุ่นจิ๋วเขาว่า
อี
รุ่นเล็กรุ่นเล็ก
เสร็จทุกคนเลยที่ขึ้นเสร็จ กินข้าว
อืม
เงยขึ้นหนาน่ะนะมันมาเห็น
บอง
เพียงเทียบไปห่วงแต่ไก่บ่ คิดฮอดไก่ ใส่แนวน้ำให้มันกินอยู่ไส
โอ้มือเอื้อนใกล้ตีตัวนี้มือเอื้อนนะ พอดีเลยเรียบ
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ศาลเจ้า
ยังก็อยู่ฝ่า
เสียดไปเสียดไป
บ้านพูน
อะไร
ก็ตีไก่
บีบออกบีบออกดีๆบีบออกดีๆ
นอนเล่นอยู่ฮะ
ตัวนี้พายลงงามเลย มึงแข่งขามันเตี้ยล่องจนว่าเก็ตขึ้นไง พายงามเลย สมโอวันพ่อกินดอกสมโอ จังหวะ จะว่าหมูไม่เป็นแหม
ปั้นออกได้ไหมปั้นออกได้ไหม
บ่หมูไม่เป็นหน่วยๆเอาเด้อ สมักนาว พูดน่ะบักดกหนึงบัดนี้ ดอกมันไหนมันเป็นหน่วยแล้วบัด
มันเต็ม